อ่ะตอนนี้เรามากำแพงแสนกันนะครับวัดแวะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามยี่สิบบาทยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวชิมแล้วมารีวิวกันพูดน้อย
ลองดูถ้วยยี่สิบเปรียบเทียบกับ ถ้วยละแปดสิบห้าบาท อันนี้แปดสิบห้าบาทถ้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ระเบิด อันนี้ถ้วยยี่สิบรวมกันละ อันนี้ถ้วยละร้อยสี่สิบห้า อันนั้นแปดสิบห้า ยี่สิบ หนึ่งร้อยค่ะ มีปลาหมึก
อร่อย ไข่อร่อยมากเลยนะ
ไข่ระเบิด
เดี๋ยวยังไม่ทันกินโชว์ให้ดูเลย เทียบกับช้อนนะ
เฮ้ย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 คือคือคือไข่เยอะมากเว้ยเฮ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 ้ยอ่าอ่า อันนี้ของเรา <laughs> อันนี้ถ้วยละร้อย อันนี้ถ้วยละยี่สิบครับ
ยี่สิบก็ไม่ที่ไหนนะ